จากร้านบีบีกันอุบลครับ วันนี้วันที่ 24 มกราคม 2568 นะฮะ 2568 นะครับ คลิปก่อนผมพูดผิดเป็น 2567 ตัวโซลกิ 925 เนาะต้องขออภัยด้วยครับ วันนี้ร้านบีบีกันอุบลก็มีแบลงค์กันมาแนะนำอีกหนึ่งรุ่น ตัวนี้ก็คืองาน rare item นะฮะ งานค้นเจอ เพิ่งค้นเจอนะครับ หมายถึงว่า ตัวนี้นะรับทางร้านก็ลบออกจาก วันไดแล้วนะครับ ตัวไอ้ที่ร้านมีขายเนาะแต่เพิ่งไปเจอนะครับว่ายังเหลืออยู่ <laughs> ตัวนี้เป็น Q-Nic 6P 320นะครับ นี่นะฮะ ใครที่หาอยู่ก็อยากจะแจ้งว่ายังมีอยู่นะครับ มีไม่มากนะครับ ตัวนี้เป็น Sig Sport นะครับ 320 เจาะสไลด์ด้านบนนะครับ ก็หมดไปผมพักใหญ่ๆเลยนะครับ แต่ก็เพิ่งไปเจอมา ก็เลยเอามาแนะนำให้เพื่อนได้ดูนะครับเผื่อท่านใดที่สนใจนะครับ ราคาก็เอาเป็น 7,900 บาท แถมกระสุน 10 นัดนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ไม่ปรับขึ้นนะครับ หมดแล้วก็คือหมดเลยเนาะตัวนี้เพิ่งไปเจอพูดง่ายๆ ในเซ็ตเขาก็มีตามที่เคยทำคลิปรีวิวเลยครับ มีแมกกาซีน 2 ตัว มีน้ำมันหล่อลื่น มีแส้ทำความสะอาด มีคู่มือประมาณนี้นะครับ ตัวแมกกาซีนนี่ก็มีโลโก้นี่นะครับ Sig Sauer ด้วยนะฮะนี่มีคำว่า Sig Sauer ทั้ง 2 อันเลยนะฮะ มีไม่มาก แบลงค์กันที่ร้านก็ยังเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ก็หลายรุ่นอยู่ประมาณ100แบบนี่นะฮะ ท่านใดสนใจก็อยากจะพูดคุยสอบถามหรือถามราคา ก็ทักข้อความเข้ามาได้นะครับ ใน Line ID ใช้แอดไลน์เนาะ Line ID @bb-ubon เดี๋ยวผมจะพิมพ์ตรงชื่อคลิปนี่แหละครับ ว่าแอดไลน์ยังไงตัว Line ID ของร้านมีตัวไหนบ้างนะฮะ วันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งสั้นๆ ประมาณนี้นะครับ แบลงค์กันก็น่าจะหมดในปีนี้นะครับก็ร่อยหรอลงเรื่อยๆ ทุกปีนะครับ หมดแล้วก็คงหมดเลยนะครับ แต่ส่วนกระสุนก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ กระสุนนี่ก็มีอยู่เรื่อยๆ มีมาเป็นช่วงๆ ช่วงขาดก็คือขาด ช่วงมาก็ราคาก็drop ลงก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ราคากระสุนก็จะเหวี่ยงนิดนึงนะฮะ สนใจก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ วันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้ SIG 320 Sport ใครที่เลงอยู่ต้องจัดครับผม ขอบคุณครับ